สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อเจ้าแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ตอนนี้มารำถวายค่ะพี่น้องนะคะ
เข้าไปทางนู้นเลยครับเข้าไปทางนู้นบางให้เข้าไปทางด้านนู้นนะเพราะทางนี้ขอโอกาสสักพักหนึ่งนะอาจจะใช้เพลงอะไรสาวอะไรก็บอกกับผู้ได้เลยเนาะนะขอเชิญครับโมหลายชีวิตเนาะหลายชีวิตโอ้ยเอาละอารมเราดูรำของชาวบ้านแล้ววันนี้มาดูคณะหมอลำวงแรกนะครับที่มาแล้วก็รำโชว์
วันนี้รำถวายครับรำถวายนะครับ
รำถวายมีแต่คนหล่อคนสวยทั้งนั้นนะครับดูเหมือนพระอินทร์พระพรหมเลยนางฟ้านางสวรรค์เลยครับ โจเข้าไปเลยครับเข้าไปทางนี้เลยเดี๋ยวเดินมาออกหมดแล้วเราก็สวนไปทางนี้เลยเนาะ เอาไปทางนี้ก่อนเด้อตรงที่คณะหมอลำกำลังตั้งแถวที่จะรำถวายก็ให้เข้าที่มาใหม่เข้าไปทางนี้เลยครับผมจะเล่นสดกันเนาะขอเชิญครับทางโน้นเลย เป็นผมก็ไม่รู้นะเพิ่งว่าท่านมารำก็นับว่าเป็นบุญเป็นบารมีของหลวงพ่อนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นวงแรกของประเทศไทยนะครับที่มารำถวายสถูปเจดีย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรานะครับ ก็รู้สึกปิติและยินดีมากนะครับมาที่ท่าน มาถึงแล้วก็เคารพสถานที่แล้วก็มารำกันเอาไว้ก่อนเด้อนะคณะหมอลำกำลังจะ รำถวายขอให้เชิญท่านไปทางโน้นก่อนนะออกอ้าวโก้ช่วยหน่อยครับท่าน สมบูรณ์ ช่วยออกไปทางนี้ก่อนนะนะครับขอขอบคุณครับขอขอบคุณครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าพร้อมจะใช้ยังไงก็บอกให้ผมยุบพูดได้เด้อผมจับไมค์แล้วนี่มันหวาน
เอา ตอนนี้รำถวายพี่น้องก็สิรำถวายพี่น้องครับ ไม่ได้เงิน2,000ข่อยหรอกเจ้า หาหลวงปู่ หลวงปู่อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน หลวงปู่ หลวงปู่ยังก่อน หลวงปู่ให้หลวงปู่ทางอะไรหลวงปู่สมหวังหลวงปู่อะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่ได้กินเงินเขาดอกมาเจ้า จะพันกว่า3,000เด้อ2,000หรือ2,000นะไม่ได้กินเงินครับ <coughs> พี่น้องคนหลายหลายครับพี่น้อง คนหลายหลาย มารับกันหลายเลย เนี่ยเราสาวเพื่อพวกเอานางคำคำนาขนมมาแล้วพวกผู้เสือเลยบอกกันว่าผู้พี่ไปสิไปแข่งแข่งอยู่คำนาก็จะมาน้องนาเลยหมู่เฮาอาจจะมีบัญชีมันจะมีบัญชีบัญชีบัญชีอาบอกพี่น้องผู้ตาผู้ต้องเราเอาดีละเด้อผู้เล่นนาเจ้าสินาเจ้าที่เล่นน้ำจะมีจะบ่จะเป็นราคามาสูงหลายเรื่องคำนาผู้เสียงเหนือไทย เหนือใจไปรับนิสัยดีคนนิสัยมาสนละให้อาดังไปรับไปแข่งขันเรือเรื่องนั้นไปรับแข่งเล่าเลี้ยงเสียงขนมเขาคงบ่ตั้งเขาพอลอยเขาแทงให้มีการเล่นพอมีพอมีการมีฟังอะไรพวกไปแรงเบอร์สองบัวพี่น้องหน่วยพี่น้องบอกถึงตกในไผบอกพี่พอวันพอกันละเดือนพอเป็นว่าทำพอ คำน้ำแต่ไอ้จากบ้าน จากบ้านที่นั่งที่หักโดนผมจะต้องมาให้เราเป็นมันดาเจ้าจนน้ำตอนนี้เขาเรียกคำนี้เพื่อเราเพื่อจะพ้นจากไปพวกไอ้เจ้าแบบนี้ ทุกสิ่งแล้วพวกเราพวกเรานั่งตัวเจ้าเลยจะไปนี้ไอ้นี่ในทางคนไหลมาบ้าข้างเขาที่อับมามีแองโอยอันไหลยังแต่เป็นบ่แล้วสิน้ำมาใส่ละสามเดินลำน้ำตะลังไหลน้ำที่ทำมาทบลาเขาสินำมีผู้นำรอสองนางนี่เสมอนี่ตาท่านผู้วันละท้องสุขสุขให้ผมแข่งและนำคำก็ต้องสิมองมนต้นทุกข์พอมีอาธรรมที่จำเป็นที่บาทาจำเป็นที่บาทา ทำมาแต่ยังจาก บ้านที่นั่งยิงหักโซจะผมให้รู้มาให้จะเป็นกำลังดาเราจนน้ำตอนนี้คนเห็น อุ้ย
มาแล้ว
มาอยู่ว่าไงมาแล้ว ไม่ลามครับไม่มาลามครับไม่
สองนางนี้เสมอนี่ตาตั้งโอวันละท้องคงสู่ไอ้ผมแข่งและนำคำเขาต้องสิมองมันต้นทุกข์บ่มีอาธรรมเที่ยงจำเป็นนี้บาเท้าจำเป็นนี้บาเท้า โอ้
ยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
คิดถึงเธอไหมในวันนี้ กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่ 14 กุมภานางจำนงจึงใช้ผู้ถือดอกไม้ละมาให้สวยงามคิดเบิ่งครั้งละเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวหนุนตักละพักพิงอิงร่างนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคิดพอละวันนั้นแน่ใจ หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตสบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอมสองบันไดสิไดสิพ้นกองจันบนกระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาจะอ้างเจ้าจงคืนมา ขึ้นเมื่อบ้านเฮือนสั้นบนเก่าก็เป็นบ้านเจ้าเอาคืนเยาอย่ารอให้ขึ้นพอละคนส่งเด้อนะให้ขึ้นพอละคนส่งเด้อนางคันเจ้ามักน้ำใจส่งขึ้นเด้อน้อง ให้ส่งคืน เด้อนางน้อง
โทษนะครับ โทษนะครับแม่ แล้วคลิปนี้ไว้จะมีกันนะครับพี่น้อง